ค่ะกระเป๋ารุ่นซองนะคะ เป็นไซส์ M นะคะ อันนี้เป็นหนัง suede คือหนังกลับนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้มีตัวแป๊กตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัวล็อกที่เป็นสีทองอีกหนึ่งอัน เพื่อแบบจัดทรงให้มันดูดีขึ้น แล้วก็เก็บของได้แบบไม่หล่นได้ของง่ายๆ คือของมันจะได้ไม่หล่นลงมา ตรงนี้ก็จะมีตัวปั๊มนะคะ ที่ว่าเป็นยี่ห้อ Songmont แล้วก็ตรงนี้เป็นสายปรับสามารถปรับสายได้อยู่ถึง สี่ ระดับเลย นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะจ๊ะ ลองดูตรงที่เป็นหัวตรงนั้นนะที่เป็นสีทองทองเนี่ยก็จะมีตัวปั๊มเนี่ยนะคะ ข้างใต้เนี่ยฐานก็จะมีหมุดนะคะ ทั้งสี่หมุด จริงๆมันดึงตรงซิลิโคนออกได้นะ แต่ยิ้วไม่ได้ดึงออก กระเป๋ามีความนุ่มมาก หูจับก็นุ่ม แต่ว่าจัดเป็นทรงนะ มันจับสัมผัสคือนุ่มนะคะ แต่ก็เป็นทรงได้อยู่ นี่เลยนะ แบบนี้เรามาดูกันว่าด้านเดี๋ยวนะเนี่ยตรงนี้ที่ยุใช้ก็คือเป็นชามที่ยุซื้อมานะคะ ชามสองอันที่ห้อย อันนี้ก็เป็นตัว organizer ที่เป็นกระเป๋าที่เป็น inside bag นะคะ เป็นผ้าแคนวาสอย่างดี นี่ก็จะมีด้านข้างอยู่ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ ตรงกลางเป็นช่องซิป ใหญ่พอสมควรสามารถจุของได้ดีเลยทีเดียว นี่ แล้วก็การเย็บของเขาก็เรียกว่าเรียบร้อยมาก เรามาใส่เข้าไปข้างในให้ดู เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช้เวลานิดนึงนะคะ อ่ะโอเค ใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ใส่แล้วก็จะจัดทรงเนี่ย เป็นได้ประมาณนี้ แปะแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยสามารถจัดทรงได้ตรงที่เป็นทองเหลือง เห็นไหมเอ่ยสีทอง นี่ ก็คือจะเอามาเกี่ยวเข้าไปตรงรูด้านนี้ข้างในนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ สวยงาม